วันนี้ผมจะพา ไป เที่ยว น้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำพุร้อนที่นี่ถ้าได้ลงไปอาบแช่แล้วนะฮะ จะทำให้รักษาโรคได้ ผมก็เคยไปแช่นะครับโดย ขาผมเนี่ย ปวดกระดูกกระเดี่ยวหมดเลยฮะพอไปแช่สองครั้งรู้สึกว่าหายไปเลยนะเพราะว่า ในน้ำพุร้อนเนี่ยจากใต้ดินเนี่ย ความร้อนเนี่ยจะส่ง แร่ที่รักษาทางกระดูกได้ ถ้าหากใคร ปวดกระดูก ขาเข่าข้อนะฮะ ก็ลองไปแช่น้ำพุร้อนดูเขาจะมีที่ให้แช่นะครับ มี ท่อน้ำ ส่งมาให้เราหย่อนขาไปไปแช่ได้แล้วก็ความสวยงาม จะมีอาบ มีอาบน้ำมีที่เด็กเล่นน้ำนะครับสวยงามมากถ้าหากใคร ได้แวะไปก็ขอเชิญฮะ น้ำพุร้อนสันกำแพง อยู่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับไป ดูได้หรือจะไป เที่ยวชม ต้มไข่นะครับต้มไข่ ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
นั่ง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 
นอนดีกว่า
ที่เป็นแม่แจ่ม
นอนไม่เป็น เดินมาได้ไหม เดินเลยนะเดี๋ยว แต่ต้องโดดต้องต้องนั่งนะ